มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ วัดกระโดน ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา กำหนดการวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 16:19 น.ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง มีหลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นต้น และพิธีมังคลาภิเษกท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งขุนทรัพย์รุ่นแรกของวัดกระโดน รุ่นรวยทรัพย์รับโชค และเหรียญท้าวเวสสุวรรณพิมพ์ดอกจำปี รุ่นขุมทรัพย์รับโชค พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกตะกรุดไม้ไผ่ดำ ตะกรุดไม้ไผ่ตัน ไม้ไผ่หายากธาตุกายสิทธิ์ ตะกรุดกันภัยรุ่นหนึ่งเนื้อตะกั่ว เหรียญพระพรหมเมตตาพรหมภักดิ์หล่อโบราณ เนื้อมหาชนวนมวลสารพิเศษ ผ้ายันไก่ฟ้าพญาเลี้ยงกินไม่รู้หมดรุ่นแรก และวัตถุมงคลต่างๆ ที่วัดกระโดนจัดสร้างไว้ทุกรุ่น จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่ยังมีเหลืออยู่ โดยมีพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระนายก เจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 เป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย พร้อมด้วยพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ มีหลวงพ่อคูณวรปัญโย วัดบัลลังก์อำเภอโนนไทย หลวงพ่อครูบากฤษณะอินทวันโน แห่งอาสมพุทธศาสตร์บ้านตโนดอำเภอโนนสูง หลวงพ่อสมานสิริพัทโท พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทแห่งวัดบ้านปุนอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษพระอาจารย์ติ๋ว วัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อเหลือ วัดขอนชะโงก จังหวัดสระบุรี พระอาจารย์เอราวัณ อติวีโร สวนพุทธธรรมอมฤตอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี พระสมุอานนท์อนันโท วัดบึงลาดสวาย จังหวัดนครปฐม พระประหลัดธนัญชัย หรือพระอาจารย์เดือนญาณวโร วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร กรุงเทพ พระมหาดร.ดุลจีรวัฒโธ เจ้าอาวาสวัดกระโดน พระครูสาทรปริยัติคุณ เจ้าคณะเขตบางเขน-จตุจักร กรุงเทพ หรือพระมหาสนิทฉันทปาโล แห่งวัดเสมียนนารี พระอารามหลวง ประธานจัดพิธี และ พระครูสมุเกษมขันติโกหรือหลวงพ่อเกษมวัดจิกสูงปราจีนบุรีพร้อมด้วยคณะสงฆ์มหานาค5 รูปสวดพระคาถามหาพุทธาภิเษกสวดพระคาถามหาสมัยสูตรเต็มบทพระคาถาเมตตาใหญ่และพระคาถาจุลปริตชัยมงคลตลอดพิธี ขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตโดยทางวัดจัดขันครูขันนพเคราะห์พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนไว้บริการทุกท่านนำเข้าพิธีณมณฑลพิธีเต็นท์โดมหลังใหญ่ใจกลางวัด เวลา 19:59 น.หลวงพ่อคูณวรปัญโยวัดบัลลังก์เป็นประธานดับเทียนชัยพิเศษแจกวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณแก่ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านฟรี วันเสาร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9:19 น.ประกอบพิธีเปิดงาน เปิดบำเพ็ญกองการกุศลต่างๆเช่น ปิดทองช่อฟ้าผูกผ้าแพรสามสีช่อฟ้าช่อเอกและช่อฟ้าบริวารนมัสการพระบรมสารีริกธาตุทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนบูรณะอุโบสถร่วมสนุกกับมหากุศลมหาลัยกอไก่ให้โชคตลอดทั้งวันกลางคืนมีมหรสพลิเกคณะพงเพชรเบญจพรสมโภชทั้งคืน วันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 13:39 น.ประกอบพิธียกช่อฟ้าช่อเอกและยกช่อฟ้าช่อบริวารโดยพระเดชพระคุณพระเทพวรสิทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดเสมียนนารีพระอารามหลวงที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยแม่กองธรรมสนามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์อย่าลืมขอเชิญไปร่วมพิธีอีกครั้งหนึ่งของชีวิตงานยกช่อฟ้าอุโบสถงานสมโภชพระบรมสารีริกธาตุงานทอดพระป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 และพิธีมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ณวัดกระโดนตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ติดต่อสอบถามโทร 099 242 9555 โทร 094 534 5888